ท่านนายกขาเรื่องการชุมนุมเมื่อคืนมาเนี่ยค่ะที่หลายคนก็
ก็วันนี้เนื่องในวันแม่นะก็มาทำกิจกรรมจิตอาสา นะในเรื่องของการดูแลผู้ มีปัญหาในสังคมของเรา ซึ่งเป็นปัญหาที่มันยาวนานนะทุกรัฐบาลก็ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นี่คือการทำเพื่อแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาจะแก้ได้ยังไงต้นทางความคิดหลักคิดยังไง แล้วมากลางทางตอนนี้คือเราจะเดินหน้าให้คนเหล่านี้อย่างไรก็ต้องเตรียมอนาคตให้เขานี่คือสิ่งที่คนปัจจุบันต้องทำให้เขา นะถ้าเพราะคนในอนาคตเนี่ยก็จะมองถึงว่าเมื่อถึงวันนั้นเขาจะต้องเป็นอะไรยังไงบางทีมันไปไม่ได้ตรงนั้นมันต้องเริ่มเสริมสร้างตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะนะ
ท่านนายกบอกว่าจะไม่มีเวทีคุยกับคนรุ่นใหม่เพราะอย่างนี้ตอนนี้ความพร้อมการเตรียมพร้อมไปถึง
ได้ติดตามการชุมนุมเมื่อคืนไหมครับ
เขาเตรียมไปแล้วเขาเตรียมกำหนดพื้นที่ไปหมดแล้วนะประมาณเดือนนี้แหละกลางเดือนนี้ไปเขาจะทำ
ไหน
ทุกจัดเวทีหลาย แต่ละส่วนเขาจะทำของเขา แล้วทั้งหมดก็จะสรุปส่งมาให้นายกรัฐมนตรีดูก่อนนะ
ได้ติดตามการชุมนุมเมื่อคืนไหมฮะที่ธรรมศาสตร์
แหมผมเป็นนายกผมไม่ตามหรอ
แล้ว
ผมตามทุกเรื่องอะจ๊ะ นะ
ความคิดเห็นยังไงฮะ
ความคิดเห็นของผมมาก็ การชุมนุมก็เป็นสิทธิ์แต่การชุมนุมที่เกินเลยมากๆเนี่ย ผมถามสื่อว่าสื่อว่าไงล่ะ สื่อว่าไงนะ ตอบที่ตอบ
ก็มองว่า
ไม่กล้าตอบอีก
ไม่ก็มองว่า
เธอก็ต้องแสดงความคิดเห็นไปบ้างสื่อเนี่ยทำยังไงให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยทำยังไงวันนี้มันจะเดินหน้า แก้ปัญหาโควิดไปได้ทำไงรัฐบาลจะทำงานได้ นะคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขา รอการแก้ปัญหาให้เราเนี่ยเยอะแยะนะวันนี้ไม่ใช่เฉพาะ ที่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ แต่ทำแบบนั้นมันเหมาะสมหรือไม่ มันเกินเรื่องมากๆแล้วจะทำยังไง แล้วกฎหมายอยู่ตรงไหน นะจะบอกว่าเอากฎหมายไปกดทับไปอะไรไม่ใช่ก็ตัวเองถ้าละเมิดกฎหมายมันก็ต้องถูกลงโทษกันทุกคนนั่นแหละ ไม่งั้นกฎหมายมันก็เสียหายสิ เจ้าที่เขาก็เสียหายเขาไม่ทำงานเขาก็ถูกฟ้องร้องละเว้นอีก แล้วมันจะอยู่กันยังไงผมก็ขอร้องแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นสถาบันต่างๆก็ต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบไปบ้างนะ ถ้าทุกอย่างมันลงนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้หรอกทั้งหมดอะนะ ต้องช่วยกันดิต้องช่วยกันประเทศชาติเป็นของใครอะพวกเราทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาประเทศชาติอยู่ตรงไหน นะหลายอย่างที่เรียกร้องมามันใช่ปัญหาที่มันทำได้วันเดียวไหม2 วันไหม3 วันไหมหรือเดือนหนึ่งไหม มันกำหนดอย่างนั้นกันไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้หลักคิดไม่ได้ รัฐธรรมนูญเขียนว่าไงไปดูรัฐธรรมนูญโน่น
ขอโทษนะครับ
ดูรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนเขาจะรับที่ไหนก็ว่าไปเถอะ ถ้าผิดกฎหมายมาหน้าก็ต้องมีปัญหาอีกแหละ ขอบคุณครับ
ก็นัดกันไปก็ ผิดกฎหมายไง ให้กูพูดแทนกูจะพูดได้ไง
เฮ้ยใครกินน้ำส้มคั้นบ้างเขาเอามาให้นะ